สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผู้ใหญ่ชื่อไอายครับ
ชื่อพัดค่ะ
ชื่อพัด
สุพัตตา
หมู่
หมู่12 บ้านเพิกค่ะ
หมู่ 12 บ้านเพิก
ค่ะ
อันนี้อยู่วัด อันนี้วัดอะไรนะ
วัดบ้านเพิกค่ะ
วัดเพิกเนาะ
ค่ะ
วัดเพิกตำบลหลุมข้าวอำเภอโนนสูงโคราชเองครับอันนี้มาพูดคุยมาดูว่าการเตรียมงานวัดเพิกประจำปี
ค่ะ
จะมีวันที่6กับ7ถูกไหมของวัน
ค่ะ
อยู่ผู้ใหญ่สุภัตตา
ค่ะ
นามคุณอายครับ
สังโดนค่ะ
สังดอน มีลองเล่าสรุปให้ฟังหน่อยครับเป็นยังไงถึงมี
ก็วันที่6นะคะ วันที่6ช่วงเย็น5 โมงเย็นจะมีบวงสรวงย่าโมค่ะรำบวงสรวงย่าโม
เย็นประมาณจักโมง
เย็น5 โมงค่ะ เริ่ม5 โมง
ตรงไหนตรงไหน
นี่ค่ะ หน้าองค์ท้าวเลยค่ะ
ตรงนาเวสสุวรรณ
ค่ะ
ตรงนาโบสถ์
ค่ะ แล้วก็
บวงสรวงชาวบ้านเอง
ใช่ค่ะเฉพาะในหมู่บ้านค่ะอันนี้
พี่น้องเอง
แล้วก็ขอเชิญชวนมาเที่ยวกันนะคะใครอยากมาปิดทองมานั่นก่อนก็ได้เลยค่ะ สามารถตักไข่ตอนเย็นได้
มาแต่เช้าเลยก็ได้มั้งเนาะเขาก็ทำบุญอยู่ทำจุกๆเนาะ
ค่ะ ก็เตรียมค่ะ ค่ะ
แต่เช้าเลยก็ได้
วันที่6ตอน5 โมงเย็นมีรำบวงสรวง แล้วก็จะมีเพลงโคราชค่ะเพลงโคราชถึงค่ะ
เป็นโคราชดา
ถึงทุ่มครึ่งแล้วหลังจากทุ่มครึ่งก็จะเป็น อิเล็กโทนค่ะ จะมี
เล็กโทนเล่นตรงไหนครับ
นี่ค่ะเกิดนี่แหละค่ะ
เดินใต้โดมนี่เนาะ
แล้วก็จะมีหนังค่ะ
หนังตรงไหนเอ่ย
มีหนังกลางแปลงต่อไปนี่ค่ะก็จะต้นมะขามนี่ค่ะผูกกับอิเล็กโทนตรงนี้เลย
อ๋อพอจบแล้วถึงจะเล่นหนังถูกไหม
ค่ะ
อิเล็กโทนของในบ้านนี่เนี่ย
ค่ะ ของในบ้านค่ะ ลูกหลานในบ้าน
เก็บตังค์ไหมอิเล็กโทน
จะร่วมมวยเก็บค่ะ
เต้นจะ
คือวันที่6จะไม่มีเก็บ จะมีเก็บวันลิเกค่ะ เก็บตัวลิเก
ลิเกวันที่7 กุมภาพันธ์ 69ลิเกก็ตรงเดินเนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เดือนนี้เลยค่ะ
ตรงเดินนี่เนาะ ก็ อะไรสอนหลักอะไรกันเลยนะ สอนหลัก
ตอนรักเพชรวิเชียรเขาดังดงดำดงค่ะนุ่น
นุ่งอะไรนี่นุ่มอะไร <laughs> ผม
นุ่น
นุ่มดำดง
นุ่นนุ่น นุ่นดำดง
นุ่นดำดง
ค่ะ
เนตรชนกใช่ไหม
ค่ะนี่ชนก
เนตรชนกสอนหลักเนตรชนกดำดงใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ปิดล้อมผ่าใช่ไหม
ไม่ปิดค่ะ เก็บเป็นนั่งเก้าอี้ค่ะ เก็บเก้าอี้ เก้าอี้นั่งดูนะคะ จัดเก้าอี้
ถ้าที่นางดู
ใช่
คิดราคายังไง ค่าดู
หนาข้างหน้า5แถวหนาตัวละ200ค่ะ
ตัวละ 200
200 ค่ะ แล้วก็150 แล้วก็100ไล่ไปค่ะ
แล้ว 50 บาท
อย่างละ 5ค่ะ
50 บาทต่ำสุด
20ค่ะ ข้างหลังสุดค่ะ
20 บาทต่ำสุด สูงสุดก็200
ค่ะ
มี20มี50 มี100 150 200โอเคครับ
ค่ะ 100 150แล้วก็200 ค่ะ
นี่ก็สมมติเก้าอี้ พูดยังไงถ้าเก้าอี้มัน ไม่มีคนล้นล่ะคนนั่งกันนั่งฟรี
ค่ะ ถ้าคนล้นก็นั่งฟรี
ถูกไหม
อันนี้เอาสะดวกคนที่ว่าอยากจับจองคืออยากมาแบบสะดวกมีที่นั่งเลยไม่ต้องมาแย่งอะไรกับใครนะคะ
นั่งฟรี อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าคนที่ว่าไม่ซื้อไม่อะไรก็มายืนก็ตามสะดวกเลยค่ะ หาที่ตามสะดวก แต่ว่าอันนี้คือต้องการความสะดวกก็คือจะจัด
ที่ตามเรื่อง มีเก้าอี้นี่เห็นเตรียมเก้าอี้จักร้อยจักเอ่ย
อันนี้ก็ เตรียมไว้ประมาณ400-500นะคะ
ประมาณ400-500
ค่ะ
400-500ก็หลายอยู่เนาะ
ค่ะ แต่ว่าเขาบอกว่าน่าจะไม่พอค่ะ
ก็
FC ที่เขาเคยดูมา <laughs> คง่จะได้หาก็
นี ก็ตามมาถึงไหนถึงหนึ่งอะเนาะ
ใช่ค่ะ
คนชอบก็ไปทั่วเนาะ
ค่ะ
เนาะ ก็วันแล้วก็วันเดี๋ยว วันที่7ตอนเช้านี่มีอะไรยังไงบ้าง
มีทำบุญค่ะปิดทองอะไรค่ะปิดทองตักไข่ปลาค่ะปิดทองค่ะ
ปิดทอง ตักไข่ปลา
ก็มีทอดผ้าป่ามีไอ้ถวายสังฆทานนะคะ
อืม
ทำบุญเหมือนงานวัดทั่วไป
ทั่วไปแล้วก็กลางคืนก็ปกติ
ค่ะ
เขาเล่นลิเกคณะนี้เขาเล่นถึง6 ทุ่มใช่ไหม
ตีหนึ่งค่ะ
หรือถึง แค่ตีหนึ่ง
จากสองทุ่มครึ่งถึงตีหนึ่ง
สองทุ่มครึ่งถึงตีหนึ่ง
ค่ะ
ครับ อันนี้ก็ มาดูมาเชิญชวนให้พี่น้องมาทำบุญด้วยกัน
ค่ะ
ช่วงนี้งานชนกับวัดอื่นหนึ่งไหม
ไม่มีค่ะมีแต่ว่าเขาประกวดร้องเพลงก็โนนสูงไหมค่ะศาลเจ้า
ใช่ประกวดถึง4 ทุ่มไงตั้งแต่
ค่ะ <laughs> นั่นแหละ
9 โมงเช้าถึงเนาะ
ค่ะแต่เองค่ะแต่เองเตรียมงานไว้แล้ว <laughs> ค่ะ
เนาะก็ไม่เป็นไรเนาะใครไปก็แวะไปแวะมาเผื่อสนใจ
ก็ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะตักไข่ป๋านะคะมีรางวัลเยอะอยู่ค่ะ
นี่
ค่ะเข้าไปดูรางวัลได้นะคะอยู่หลวงพ่อโสธรนะคะด้านหลังนั่นค่ะกำลังจัด
แถวไหน อ๋อมีพี่น้องเองกำลังจัดอยู่ไหม
ใช่ค่ะผู้ช่วยจัดอยู่ตรงนั้นค่ะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่แกชื่อไอผู้ช่วยชื่อไอ
ค่ะมีจักรยานผู้ช่วยนงนุชค่ะนงนุชชดเชยค่ะ
ผู้หญิงเนี่ย เอา ฝากงานสักหน่อยดูอ่ะฝากครับ
ค่ะก็ฝากมาทำบุญด้วยกันนะคะบ้านเพิกค่ะหมู่12หลุมเขาค่ะมาชมลิเกดำดงแล้วก็ทำบุญช่วยกันเยอะๆนะคะจะสร้างโดมต่อค่ะเนี่ยโดมที่นั่งอยู่จะสร้างไปถึงถนนค่ะ
อื
ก็ขอให้มาทำบุญกันเยอะๆค่ะขอบคุณค่ะ
ม ครับขอบคุณผู้ช่วยไอผู้ใหญ่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ชื่อไอลืม
สุภัตตาค่ะ
<laughs> ผมคนขี้ลืม <laughs> ขอบคุณครับผู้ใหญ่
ค่ะ
ตามทุกวันผมว่าจิตติเจอตัวจริงผมจิตติอาจารย์ ตัดหน้าตัดผมให้รอๆดู
นนของ รางวัล